ไหนคะรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ดีใจมาก
ไม่คิดไม่ฝันว่าสักวันเราจะได้ไป
ใช่
เป็นหนึ่งเรียกว่าไปร่วมทัวร์ที่ญี่ปุ่นด้วยครับผม ถึงแม้ว่า เหมือนแบบเราเพิ่งเริ่มต้นเองอะแต่ว่าแบบเราได้ไปทัวร์กับทาง Boy Six Boy เรารู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นครับผม
เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่แบบเราจะได้ไป ก็ขอบคุณทาง แอล ดี เอช ขอบคุณคุณหลอบขอบคุณพี่กอล์ฟขอบคุณไฮคาว
ทางพวกเราก็จะตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีที่สุดครับ
ตื่นเต้นไหมคะกับการทำงานภาพต่างประเทศ
ตื่นตื่นเต้นมากที่จริงตื่นเต้นตั้งแต่ได้ทำเพลงแล้วครับ แบบว่าเราคิดว่าเราจะได้ทำแค่ collab เพลงแต่แบบไม่นึกว่าเราจะได้
อืม
ใช
ไป่ร่วมทัวร์กับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนถ้าเกิดมีโอกาสเราได้อยากโชว์หลายๆเพลงให้แฟนๆที่นู่นดูด้วยครับเป็นโอกาสที่ดีครับ
อืม ทุกอย่างมันใหม่มาก มันแบบเป็นแบบโอกาสใหม่ๆตลอดใช่
พอทุกอย่างมันใหม่เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับสิ่งใหม่ๆที่เราจะได้เจอได้รับ
อ๋อยังไม่ได้เตรียมตัวเลย เพิ่งรู้เนี่ยแหละครับ
เพิ่งรู้เหมือนกันเนาะ
<laughs> เพิ่งรู้วันว่าแบบไปวันไหนอะไรอย่างงี้ครับแล้วแบบ
สิบมิถุนา
ใช่ใช่
เพิ่งรู้พร้อมกันเนี่ยแหละฮะ
โตเกียวการ์เด้นเธียเตอร์
พี่วุฒิไม่ได้บอกอะไรเลยเหรอ
แบบว่าอาจจะมีเกริ่นๆบ้างแต่ว่า
ใช่
เอาจริงก็รู้แล้วครับแต่ว่า
ไม่แต่เรายังอาจจะแบบไม่ได้เจาะ detail ขนาดแบบนี้ไง
อ๋อใช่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 ยังไม่เจาะ detail
วันนี้คือ
ไม่ได้ถามราย
ครับ
เซอร์ไพรส์
ละเอียด
ใช่ใช่ใช่
ใช่
วันนี้เซอร์ไพรส์เราแล้วก็เซอร์ไพรส์ทุกๆคนด้วย
เออ เออ
แล้วอย่างสี่ปี Trinity อ่าที่ทุกคนรอคอย
ครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็คอนเสิร์ตเนาะ
ยังไม่ทราบเลยครับผมไม่เป็นไร
อีกแล้วเหรอเรารู้พร้อม
เรา
เพราะว่า
กันกับพี่อีกแล้วเหรอ
คือเราเราตอนนี้เรามีหลายเรามีหลายงานที่เรากำลังต้องเตรียมตัวนะครับผมก็งานบางงานในอนาคตเราก็รู้ไว้เฉยแต่ว่ายังไม่ได้แบบเริ่ม
แต่โปรเจกต์มา
work อะไรขนาดนั้นครับ
เรายังไม่มีชื่อเลยครับคอนเสิร์ต
แต่ว่าทั้งปีแน่นอน
แต่ยัง แต่ยังสี่ปีแล้วเรารู้สึกมันผ่านมาไวมากตอนนี้สี่ปีแล้ว
ไวมาก
เอาจริงๆเราอย่าไปนับเพราะว่าเราโควิดมาหลายปีมากฮะ
อ๋อ
เราก็ถือว่าจริงทุกคนก็อายุน้อยลงประมาณสองสามปีนะครับผมเนี่ยอย่านับอายุตอนนี้นะฮะ
สองปีสามปี คือจริงๆ Trinity สี่ปีเนี่ยเราอาจจะเสียโควิดไปประมาณเกือบสามปีเพราะฉะนั้นเรายังเป็นน้องใหม่อยู่นะฮะ
เอา
ใช่ใช่หลอกตัวเองไปเรื่อย
จะไม่ยอมเป็นรุ่นพี่ในค่ายไม่ได้เลยใช่ไหม
เราเป็นน้องใหม่
ๆอะไรนะฮะ
จะไม่ยอมเป็นรุ่นพี่ในค่ายเลยไม่ได้เลยใช่ไหม
มันก็ต้องเป็นแหละครับ
เออ
แต่เรียกว่าสี่ปีความพิเศษมันต้องมีอะไรแน่นอนสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่
ผมว่ามีแน่นอนครับผมมีแน่นอนครับเราไม่เราไม่มีทางขึ้นไปร้องเพลงเฉยๆแน่นอนครับผมต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าครบสี่ปีทั้งทีเราก็ต้องมีอะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์ครับผม
ต้องมีแน่นอนแน่ ใช่
อยากรู้แล้วว่าอะไรอ่ะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ
ผมก็อยากรู้ครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวจะมีทาง Ballistik Boyz มาร่วม
ใช่บอกว่ายังไม่รู้
ใช่แต่ว่าเรามี
ด้วย
Ballistik Boyz มาร่วมจริงๆครับผม
ใช่ใช่ใช่
อย่างที่บอกว่าเรามีแบบโปรแกรมอีกเยอะมากแปลว่าปีนี้คิวเรามันแน่นขนาดไหนคะเพราะเดี๋ยวต้องไปต่างประเทศทัวร์อะไรอีก
ใช่ จากที่ Phenomenon ประกาศไปแล้วก็มีครับ มีทัวร์ต่างประเทศจากนั้นมันก็มีทัวร์ญี่ปุ่นไปหนึ่งในนั้น แล้วก็มี Thailand Tour มีคอนเสิร์ต Anniversary แล้วก็มีคอนเสิร์ตค่ายอีก
มีป๊อปอีก
นี่ยังไม่รวม event หลายๆ event ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมก็
ใช่
เตรียมตัวเตรียมใจกันได้ครับ
ก็ต้อง ก็ต้องฟิต
บอกบอกบอกทุกคนเหรอครับ
บอกบอก Twilight
บอกทุกคน
ไม่บอกตัวเองครับผม
บอก Twilight
ตัวเองฮะ
ของตัวเอง
สำคัญคือร่างกายเนาะแต่ละคนก็ต้องฟิตให้พอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
พร้อมแค่ไหนคะสำหรับ
งานรัว
หลังจากหลังจากนี้
พร้อมทุกงานพร้อมทุกงานครับผม
พร้อมเสมอครับ
พร้อมเสมอครับ
เราจะฟิตร่างกายยังไงดีคะเนี่ยให้แบบว่าเดี๋ยวต้องไปสู้หนักๆแล้ว
<laughs> พักผ่อนไม่เพียงพอครับ
ได้ใช่ไหมคะ
นั่นก็สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าเกิดเราพักผ่อนไม่เพียงพอ เราก็ต้องพักผ่อนเพียงพอให้ได้ครับผม
ใช่ครับ
ๆยังมีเวลาพักผ่อนใช่ไหมคะช่วงนี้ยังได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ครับผม
หน้าทุกคนดูหน้าทุกคนดูไม่มั่นใจ
ดูเหมือนไม่มั่นใจ
ได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ
เออ
ไหวครับเราจะสู้
หมายถึงว่าไม่เล่นมุกแล้วกันครับผมเออสู้ครับ
ใจใจสู้อะใจสู้ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะให้ฝากแฟนๆดีกว่าค่ะสำหรับปีนี้ที่ได้เจอกับเราแบบเต็มเต็มยาวๆทั้งอัลบั้มเต็มทั้งอะไร
ครับผม ใช่ ก็อย่างที่บอกไปเราจะมีทัวร์ครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดมีทัวร์เราจะไม่มีเพลงใหม่ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็พวกเรากำลัง work อัลบั้มสองที่เหลือกันอยู่หมายถึงว่าเรามีบางเพลงที่เสร็จไปแล้ว แล้วก็มีเพลงที่กำลัง work เพิ่มปรับแต่งอะไรอย่างนี้ครับผมก็ฝาก
ใช่
full อัลบั้มที่สองของพวกเราด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากทัวร์ที่จะเกิดขึ้นฝากทุกอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ติดตามพวกเรา Trinity ด้วยนะครับ
ใกล้แล้วจริงๆครับผมออกอีกไม่นานครับ
ใช่ครับ
ฝากด้วยครับ
โอเค
โอเค